บอลบิกนะฮะ วันนี้ก็มารีวิวรถผมอีกครั้งนึงฮะ เวฟปาวานที่ผมติดเครื่องเสียงนะตอนนี้ผมก็ ถอดออกแล้ว เนื่องจากสาเหตุแบตเสื่อมไม่มีตังค์ซื้อนะฮะ มาดูความคืบหน้ารถผมเลย ว่าคืบหน้าไปยังไงมั่งในการแต่งนะ ก็ ที่เห็นหลักๆก็คือนี่ครับบังท่อ ลายคาร์บอน 5D ฮะแล้วก็ ตรงนี้ครับ ที่ผมเปลี่ยนแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็จับเปื้อนหน่อยๆฮะเพราะว่า ไม่ได้ล้างมาเป็นเดือนแล้ว <laughs> แล้วก็ ที่ผมเปลี่ยนก็คือกระจกคู่นี้รู้สึกว่าผมซื้อมาแค่ ไม่เกิน200มั้ง <laughs> มันเป็นสีทองอะตอนนี้มันก็ สีมันก็จะจืดๆจางๆแล้ว แล้วก็ มือเบรก อันนี้ผมซื้อมาไม่ถึง100เหมือนกันแล้วก็ แล้วทองผม ไล่เกือบหมดฮะตรงชุดสี ป้ายทะเบียนตรงนี้ที่มันไม่เบี้ยวไม่ใช่อะไรมัน มีคนชนตูด <laughs> แต่เรื่องนี้มันก็นานมาแล้ว ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ถอดนะ เฟรมที่เจาะ เพราะว่าไฟใด แล้ว ล้อก็เหมือนเดิมครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก ส่วนแต่อะไรพวกนี้ผมก็ถอดออกหมด ไฟเลี้ยวก็ผมก็ถอดออก นี่ครับรอย อันนี้รอยหักครับ มีคนมาจอดแล้วมาพิงแล้วมาชนมันเลยหักเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้